สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง แบล็คโคลเวอร์ ก็มาแล้วสำหรับตอนใหม่ แบล็คโคลเวอร์ นะครับ ซึ่งก็มาถึง สอง ตอนก็คือตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กับ สามร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะเข้าสู่โหมดหลักของเรื่องแล้วก็คือต่อสู้กับบอสอย่างลูเซียสนั่นเอง จากก่อนหน้านี้ทุกคนเนี่ยก็พากันต่อสู้กับไม่ว่าจะพาลาดินที่เป็นทูตสวรรค์ที่ถูกลูเซียสสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการโจมตี หรือแม้แต่ร่างก๊อปปี้ของลูเซียสที่ออกมาปั่นป่วน ตอนนี้ก็โดนพวกอัศวินเวทมนต์ช่วยกันจัดการไปเกือบจะหมดแล้ว ดังนั้นแอสตากับยูโน่ก็ไม่จำเป็นต้องห่วงด้านล่างแล้วนะครับ พวกเขาเนี่ยจึงต้องขึ้นไปที่ด้านบน หรือก็คือที่ที่ลูเซียสอยู่ ซึ่งเปิดมาในตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นปีศาจผู้หญิงตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าอาดาเมเลส ซึ่งปีศาจตัวนี้ก็เป็นพวกเดียวกันกับลูเซียส แต่เธอเนี่ยเป็นปีศาจที่ไม่ค่อยทำอะไรนะครับ คือผมยังไม่เห็นเธอทำอะไรเลย ตั้งแต่ปรากฏตัวออกมาก็คือเธอเนี่ยจะนั่งมองดูการต่อสู้ แล้วก็ไม่ได้เข้าไปช่วยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ข้อมูลเบื้องต้นของเธอเนี่ยก็คือเธอเป็นปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดในนรกชั้นที่สอง ตอนนี้เธอก็มานั่งดูการต่อสู้เช่นเคยนะครับ พร้อมกับบอกว่าไม่ว่าจะเป็นพาลาดินแล้วก็ทูตสวรรค์ ตอนนี้เราอัศวินเวทมนต์ก็พากันจัดการจนเกือบจะหมดแล้ว มนุษย์พวกนี้เก่งกว่าที่คิดจริงด้วย สงสัยการต่อสู้อื่นๆก็คงขึ้นอยู่กับเวลาแล้วเหรอมั้ง แล้วภาพก็ได้ตัดมายังบ้านกระทิงดำ ซึ่งเราก็เห็นพวกสมาชิกหน่วยกระทิงดำช่วยกันต่อสู้จัดการร่างก๊อปปี้ของลูเซียส ตอนนี้ทุกคนแข็งแกร่งขึ้นมากๆนะครับ ปีศาจตนนี้ถึงกับบอกเลยว่าลูเซียสเนี่ยรู้ถึงเรื่องนี้อยู่แล้วหรือเปล่านะ หรือว่าสิ่งนี้มันเหนือการคาดการณ์ของลูเซียสไปแล้ว และภาพตอนนี้ก็ได้ตัดมาที่แอสตากับยูโน่ที่กำลังพุ่งตัวขึ้นไปด้านยอดของหอคอยที่ลอยฟ้าอยู่ ตอนนี้ลูเซียสเนี่ยมันได้ทำการเปิดฟ้านะครับ แล้วก็มีเหมือนเป็นรากไม้มา แล้วเมืองเนี่ยมันก็ลอยขึ้นฟ้า ลูเซียสมันอยู่ด้านบนสุด ซึ่งมันเป็นพิธีกรรมของลูเซียสนะครับที่มันกำลังจะหลอมรวมหรือสร้างอะไรบางอย่าง ลูเซียสเนี่ยมันอยู่ด้านบนสุดของยอดนี้ ระหว่างที่พยายามจะขึ้นไปด้านบน ภูตลมหรือว่าเบลเนี่ยก็ได้บอกกับยูโน่ว่าเหนื่อยหน่อยนะยูโน่ ตอนเนี้ยเนเวอร์แลนด์ใกล้จะถึงขีดจำกัดแล้ว เนเวอร์แลนด์ก็คือโดมเวทมนต์ของยูโน่นะครับที่ช่วย buff พลังให้กับเพื่อนร่วมทีม แอสตาที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยได้ทำการโยนเค้กให้กับยูโน่ไป ซึ่งเค้กนี้เป็นเค้กที่มาจากรุ่นพี่ชามี่ กินแล้วจะเพิ่มพลังเวท แอสตาบอกยูโน่ว่าที่เหลือเนี่ยก็มีแค่นายกับฉันแล้วนะ พวกเรามาช่วยกันโค่นล้มไอ้เจ้าลูเซียสนั่น แล้วก็หยุดมหาเวทมนต์นี้ของมันกันเถอะ ตอนนี้แอสตากับยูโน่ก็ได้กระโดดขึ้นมายังหอคอยด้านบนสุด แล้วก็ได้เจอลูเซียสนั่งแอครออยู่ ลูเซียสเนี่ยก็บอกว่ามากันจนได้นะยูโน่แอสตาน่าเสียดายจังเลยนะ พวกเธอเนี่ยจะมาเกะกะโลกอันสงบสุขที่แท้จริงไปถึงไหนกัน แอสต้าเนี่ยก็เลยได้บอกไปนะครับว่าโลกที่แกจะสร้างเนี่ยฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันดีจริงหรือเปล่าแต่ฉันน่ะมีเรื่องอยากจะถามแกแค่เรื่องเดียวคนที่ถูกแกทำให้กลายเป็นสิ่งที่แกเรียกว่ามีความสุขหลังจากที่พวกเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วทำไมพวกเขาเนี่ยถึงเสียใจแล้วก็ร้องไห้ออกมาถ้าเกิดพวกเขามีความสุขจริงๆทำไมพวกเขาต้องทำหน้าตาโศกเศร้าแบบนั้นด้วยซิสเตอร์ร้องไห้เลยนะถ้าเกิดว่าแกนำอนาคตที่ถูกต้องมาจริงเนี่ยทำไมซิสเตอร์ถึงต้องรู้สึกแบบนั้นด้วยล่ะลูเซียสก็เลยบอกกับแอสตาไปนะครับว่าก็เพราะว่านั่นเนี่ยมันเป็นความผิดของแกไงแกเนี่ยไปทำให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วก็ได้บอกว่าแอสตามันคือข้อบกพร่องของโลกที่เขาต้องการจะสร้างถ้าไม่มีพลังของแอสตาก็ไม่สามารถทำให้คนที่กลายเป็นพาลาดินที่ลูเซียสบอกว่ามีความสุขไปแล้วกลับคืนสู่ร่างเดิมแล้วก็รู้สึกโศกเศร้าได้ดังนั้นแอสตาเนี่ยจึงถือว่าเป็นตัวด่างพร้อยในโลกที่ลูเซียสต้องการสร้างแล้วก็ได้ขอร้องให้แอสตาเนี่ยเข้าใจหน่อยนะครับว่าแอสตามันคือตัวปัญหายูโน่ที่ได้ฟังแบบนั้นก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าเป็นไปไม่ได้หรอกแกน่ะไม่ใช่พระเจ้าที่ต้องการความสงบสุขของมนุษย์อย่างพวกฉันจากใจจริงพอไม่ได้ดั่งใจอะไรแกเนี่ยก็รู้สึกไม่พอใจแกน่ะมันก็เป็นแค่มนุษย์เหมือนกันนั่นแหละไอคนเห็นแก่ตัวซึ่งเมื่อพูดจบตอนนี้ก็ได้เกิดเสียงกึกกึกขึ้นนะครับและลูเซียสก็ได้พูดต่อขึ้นมาว่าถึงจะกล่อมด้วยคำพูดไปเนี่ยพวกแกก็คงไม่ฟังมันเปล่าประโยชน์สิ้นดีและตอนนี้เราก็ได้เห็นลูเซียสเนี่ยได้ใช้พลังจากที่เขาสั่งสมจากพี่น้องสามคนของเขานะครับก็คือดันเต้วานิก้าที่มีพลังเลือดแล้วก็เซนอนที่มีพลังกระดูกเข้ามาที่ตัวเขาคนเดียวนะครับจนเกิดเป็นร่างใหม่เมื่อลูเซียสเข้าสู่ร่างใหม่แล้วเขาก็ได้บอกว่าเขาจะโค่นแอสตากับยูโนหลังจากโค่นเสร็จเขาจะสร้างโลกในอุดมคติของเขาขึ้นมาแล้วก็ได้ปล่อยพลังไปโจมตีใส่แอสตาแล้วก็ยูโนแต่ทว่าแอสตากับยูโนก็สามารถปัดป้องการโจมตีได้แล้วก็ได้บอกว่าของแบบนี้เนี่ยมันทำอะไรพวกฉันไม่ได้หรอกแล้วก็จบไปนะครับสำหรับ Black Clover ในตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แบล็คโคลเวอร์ ตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด ก็เริ่มมาที่การต่อสู้ลูเซียสก็ได้เข้ามาโจมตีอัดใส่แอสตาจนกระเด็นไปส่วนยูโน่ก็พยายามว้าไปที่ด้านหลังของลูเซียสแล้วก็จะโจมตีแต่ทว่าลูเซียสเนี่ยก็ได้ใช้เวทมนต์กระดูกป้องกันการโจมตีไว้ได้จากนั้นก็ได้ทำการใช้เวทมนต์ก้อนเนื้อบีบอัดร่างกายแล้วก็ยิงเลือดบวกกับกระดูกไปโจมตีใส่แอสตาตอนนี้ลูเซียสสามารถใช้พลังก้อนเนื้อกระดูกแล้วก็เลือดของพี่น้องของเขาได้จึงทำให้ความแข็งแกร่งของลูเซียสทวีคูณขึ้นไปอีกขั้นลูเซียสได้ทำการใช้เลือดโจมตีใส่ยูโน่แต่ว่ายูโน่เนี่ยก็พยายามใช้โล่ป้องกันการโจมตีแอสตาก็เหมือนกันพยายามพุ่งเข้ามาโจมตีแต่ก็ไม่สามารถเข้าถึงตัวลูเซียสได้ซึ่งพวกเขาก็ต่อสู้กันไปกันมาจนในที่สุดแอสตากับยูโน่เนี่ยก็เริ่มเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบแล้วนะครับเพราะว่าพวกเขาเริ่มมีการผสานการโจมตีเข้าด้วยกันลูเซียสในตอนนี้ก็ได้มองไปที่ยูโน่ แล้วก็คิดนะครับว่ายูโน่เนี่ยเป็นที่รักของมานา มีความเป็นไปได้แบบไม่สิ้นสุดซ่อนเร้นอยู่ เป็นเวทมนต์ลมบวกกับเวทมนต์ดวงดาว แล้วก็มองไปที่แอสตาพร้อมกับคิดว่าส่วนแอสตาเนี่ยเป็นผู้ที่ปฏิเสธเวทมนต์ทำให้เวทมนต์กลับคืนสู่ความว่างเปล่า เป็นเวทมนต์ anti ทั้งสองคนนี้มีพลังที่ตรงข้ามกันแล้วก็คอยขัดขวางกัน แต่ทำไมพวกมันเนี่ยถึงเข้าขากันได้ขนาดนี้ ซึ่งตอนนี้เราก็จะเห็นยูโน่กับแอสตาเนี่ยคือผสานการโจมตีกันได้แบบเข้าขาสุดๆ จนลูเซียสได้คิดว่าไม่สิพวกมันต่างคนต่างก็ก้าวข้ามความคิดของอีกฝ่ายจนเหนือกว่าการหยั่งรู้ของฉันไปแล้ว และตอนนี้แอสตาก็ได้ทำการใช้เซตเทนเข้าโจมตีแขนของลูเซียสจนขาด จากนั้นยูโน่ก็ได้เข้ามาโจมตีซ้ำโดยการใช้ Spirit of Boreas โจมตีอัดใส่ลูเซียสจนจมดิน ซึ่งเป็นเหมือนท่าการโจมตีเผด็จศึกเลยจนเบลที่เป็นภูตลมเนี่ยบอกกับยูโน่ว่าสำเร็จแล้วยูโน่แอสตาก็ได้บอกว่าแข็งแกร่งขึ้นอีกแล้วนะยูโน่ยูโน่เลยบอกนายก็เหมือนกันแหละแอสตาแต่ทว่าระหว่างที่ทั้งสองคนนี้คิดว่าพวกเขาเป็นฝ่ายชนะแล้วจู่ๆในตอนนั้นหอคอยที่พวกเขาอยู่เนี่ยมันก็ได้เกิดการสั่นไหวขึ้น แล้วก็มีคำอธิบายขึ้นมาว่าโค่นจูเลียสได้แล้ว แต่ว่าชีพจรที่ยังดังก้องอยู่อย่างน่าขนลุกนี้มันคืออะไร เหมือนหอคอยที่พวกแอสตาอยู่มันมีชีวิตและมันกำลังจะตื่นขึ้น แล้วก็เป็นอันจบไปนะครับผมสำหรับแบล็คโคลเวอร์ในตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งเรียกได้ว่าการต่อสู้ในตอนนี้ค่อนข้างจะดูง่ายไปหน่อยนะครับแอสตาเนี่ยเข้ามาฟันทียูโน่ซ้ำไปอีกทีหนึ่งสามารถเอาชนะลูเซียสได้เลย แต่อย่างที่เห็นนะครับว่านี่เป็นเพียงแค่ด่านแรกเท่านั้น เหมือนมันกำลังจะมีอะไรที่มันเก่งกว่าไอ้ลูเซียสเนี่ยโผล่ออกมา ซึ่งผมคาดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตแบบใหม่ เพราะว่าสิ่งที่ลูเซียสมันต้องการเนี่ยมันต้องการสร้างชีวิตขึ้นมา และเป็นชีวิตที่แข็งแกร่ง มันได้ทำการใช้พี่น้องของตัวเอง และอาจจะรวมถึงตัวมันเองด้วยเป็นส่วนผสมนะครับ คนแรกคือดันเต้ที่มีพลังกล้ามเนื้อ คนที่สองคือวานิก้าที่มีพลังเลือด คนที่สามคือเซนอนที่มีพลังกระดูก และคนสุดท้ายก็คือตัวมันเองที่มีพลังวิญญาณ ก้อนเนื้อเลือดกระดูกบวกกับวิญญาณมันก็คือชีวิต ดังนั้นสิ่งที่จูเลียสกำลังสร้างขึ้นเนี่ยก็คือสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนแน่นอน ก็ต้องมารอดูกันนะครับผมว่า last boss อาจจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วก็ได้ของมังงะ Black Clover จะออกมาเป็นยังไง ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ